สวัสดีค่ะนี่เป็นโครงการสันักง,งานอาสภภาคกลางปันสุขสูขส่ชุมชนนะคะเราทำโครงการ CSRDIW เป็นลักษณะของโครงการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมแบบต่อเนื่องนะคะชาวบ้านด้านแรก5กิโลเมตรจากโรงงานนี่นะครับจากแถวกลางดงบ้านนิคมมุกเหล็กเองนก็ เขาขอมาขายนะครับเป็นของกลุ่มแม่บ้านแม่บ้านที่ก็าทากันเองนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนหนึ่งก็เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากันด้วยนะครับบางส่วนเนี่ยอาจจะเอาตู้บัรจุมาลงด้วยช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสถานการณ์โควิดเราก็เลยเห็นว่าในส่วนที่ฐานรายได้พิเศษเขาเขาก็จะมีไรายได้ที่ลดลงเราก็เลยอยากแบ่งปันส่วนหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะที่มาแบ่งปันให้คนทุกคนยากได้กินค่ะอ๋อของก็ของชาวบ้านแหละเขาก็มาทำบุญน่ะเราได้มีการแบ่งพื้นที่ให้พนักง,งานหรือว่าชุมชนทำการเกษตรโดยการปลูกผักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ ร้านค้าชุมชนเนี่ยเราก็แบ่งพื้นที่นะคะให้ชุมชนมาจำหน่ายสินค้าโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะนี้จะเป็นร้านพี่ต้อยนะคะพี่ต้อยก็จะขายอาหารขนมจีนนะคะข้าวนะคะส่วนนี้ก็ป้าป้าป้าปาก็จะมีผลไม้มีขนมหวานมีอะโวคาโดนี้ก็จะเป็นของ พี่อ้วนอันนี้จะมาจากแปลงปลูกผักที่ท่องเที่ยวเราซึ่งเขาไปใช้พื้นที่ปลูกแล้วก็นำมาจำหน่ายก็จะเป็นน้องๆที่อาศัยอยู่ในชุมชนเรานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพนักง,งานที่กเกษียณไปแล้วนะคะก็ทำมาจำหน่ายอันนี้เป็นตุ้กันนิ้วล็อกหรือว่าปวดนิ้วนะคะมันเป็นปิดพันจัดไวใบลานของชุมชนนะคะ ราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสนําสินค้ามาวางจาหน่ายนะคะสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนก็รู้สึกดีใจและภูมิใจกับโครงการซ r เอออดับเบิลยูที่เราทําอย่างต่อเนื่องนะคะก็ดีใจนะคะที่ว่าทางอสพอได้จัดโครงการบรรจุแบบนี้เขาจัดตรงนี้ให้เราแล้วเราได้มาขายทาให้เราได้มีรายได้ขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกครอบครัวอยู่ดีมีกินทุกอย่างครับก็อยู่ที่อสสรเลครับเนี่ยครับ ในเรื่องตลาดชุมชนเอ่อยังไงกับชาวบ้านบ้างก็คือทําให้ชาวบ้านมีไรายได้เข้ามาจุนเจือในช่วงนี้ยิ่งมีโรคโควิดระบาดก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทั้งคนซื้อทั้งคนขายนะคะก็เชิญชวนสําหรับท่านที่มีความสนใจนะครับมหาสินค้ากเกษตรอินทรีย์หรือของใช้ก็มีเข้ามาจําหน่ายด้วยนะครับ